สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายสิพามานึ่งไก่ค่ะ นึ่งไก่ใส่หวดแล้วก็มานึ่งเนาะค่ะพ้อกันตอนเช้า มื้อนี้ สินึ่งไก่ค่ะอกไก่ค่ะนี่อกไก่ ยายสิตำเครื่องแล้วมาหมักเนาะจ้ะ <laughs> นี่ค่ะอุปกรณ์ มีครบ เพียบพร้อมนี่ค่ะ มีตะไคร้มีกระเทียมแล้วก็มีใบมะกรูดมีพริกแล้วก็มีหัวหอมค่ะยายใส่หัวหอมใหญ่ค่ะเพราะว่ายายบ่มีหอมน้อย <laughs> ก่อนอื่นนะจ๊ะยายก็สิตำเครื่องก่อน สิพามานึ่งไก่กินค่ะพี่น้อง ตำเครื่องหลังจากที่เขาตั้ง ตั้งหม้อ หม้อกับอันนั้นกับน้ำเนาะ หม้อนึ่งยายสินึ่งใส่หม้อนึ่งค่ะนี่ หม้อนึ่งยายขอตำแจ่วกันได้ค่ะเอาลงตำข้างล่างก่อนค่ะ ได้ยินแต่เสียงครก <laughs> ตำเครื่องมันมันสิดังค่ะอยู่ข้างอยู่ข้างบน ข้างบนมันดังเดี๋ยวครัวสิพัง ได้ยินเสียงไหมคะ ยายบอกกล้าตำข้างบนยายย่านครัวพัง ตำพ่อบุบๆนี่นะคะ ตำไม่ต้องตำมันให้มันแหลกละเอียดเนาะ เดี๋ยวก็เด้อ ยายก็สิหั่นหัวหอมลงไป หนึ่งกินแซ่บๆค่ะ วันนี้ก็ วันเปิดงานเนาะจ้ะหลังจากที่หยุดปีใหม่ไปหลายมือ แต่ว่ายายก็ อยู่บ้านค่ะอยู่บ้านเพราะว่า น้องก็บ่ได้เปิดเทอมง่าย ทุกอย่างนะคะปิด กว่าน้องสิเปิดเทอมอีกที่พี่น้องอาจจะถึงประมาณสิ้นเดือนมกราค่ะต้อง <laughs> อยู่กันไป อันนี้ก็เฮ็ดให้ ยายกินเองนะคะนี่ ยายสิมัก มักเอาเครื่องลงมัก ตำไม่ค่อยละเอียดค่ะ ถ้าตำตำละเอียดมันมันสิบ่แสบเนาะ ยายก็สิใส่น้ำปลา หมักด้วยน้ำปลาค่ะ ยายสิหนึ่งใส่ถ้วยเด้อค่ะยายสิเอาถ้วยนี่ลงใส่กันกับหวดเลย เพราะว่าเวลาเราเอาออกมากินเนาะมันสิมีน้ำคุกคิกค่ะเดี๋ยวยายจะสิปรุงรส ปรุงรสด้วยน้ำน้ำตาลนิดนึงนะคะ ยายบ่มีผงชูรสแน่นอน แต่สิใส่ ซอสฝาเขียว ซอสฝาเขียวขออนุญาตใส่มือซาวด้วยค่ะ นี่ค่ะใส่มือซาว มักเครื่อง แล้วก็เอาลงไปหนึ่งใส่หวดนะจ๊ะ ง่ายๆค่ะพี่น้อง ไผเฮ็ดกินคือยายบ่ แล้วยายสิตำมัน น้ำจิ้มซีฟู้ด ฉีกกินโอ้ยหอมละพี่น้องหอมห่วยห่วย ตำเครื่องบ่ละเอียดเด้อค่ะ นี่บ่ค่อยตำละเอียด นี่ล่ะค่ะยายสิพันหนึ่ง แสบแสบโอ้ยค่ะพี่น้อง บ่มีหยังดอกค่ะมื้อนี้ก็ได้สิหนึ่งไก่กินข้าวง่ายหิวข้าวแล้ว <laughs> หิวข้าวค่ะมื้อนี้ มาได้ไอ้ใส่เอี่ยมสีแดงคนเดียว <laughs> แม่ครัวเต็มตัว หอมค่ะพี่น้องนี่ขนาดว่าได้ใส่หวดได้นี่ยังหอมซ้ำนี่แหละพี่น้องหอมหอมคักหอมแน่ นี่ล่ะค่ะยายสิเอาใส่เข้าไปในหวดนะจ๊ะ หนึ่ง หนึ่งไก่ในหวดเฮามื้อนี้โอ้ยหอมห่วยห่วยเลยค่ะหาฝาปิดกันด้วยค่ะพี่น้อง หอมใบบักกูด หาฝาปิดก่อน <laughs> เอาฝาอันนี้ ตัวไหนเนาะปิดดีฝาตัวนี้ ฝาตัวนี้มาปิด เพิ่มความหอมโอ้ย โอ้ยตัวนี้ปิดมาได้ค่ะฝาหน่อยเกินไปเดี๋ยวยายต้องใช้ฝาใหญ่ๆค่ะ ใช้ฝาใหญ่ๆปิดเลยนะคะ นี่ค่ะใส่ฝาหม้อปิดก่อน นี่ยายก็สิหนึ่งไว้ หนึ่งประมาณ ครึ่งชั่วโมง มันก็น่าจะเปื่อยเนาะค่ะมันเป็นไก่เนื้อเนาะมันบ่ได้เป็นไก่บ้านเฮาหนึ่งไก่กินแซ่บๆค่ะพี่น้องจังจังมาเบิ่งกันด้วยจ้ะว่าหน้าตามันสิออกมางามบ่ <laughs> น่าจะพูดคุยกันพี่น้องเฮ็ดแนวอยู่แนวกินสู่พี่สู่น้องกินค่ะเพราะว่ายายก็บ่ได้กินของง่ายค่ะเดี๋ยวยายก็สิตำน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะค่ะคลิปนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนค่ะยายก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเนาะค่ะยายก็ฝากช่องของยายในจ้ะยายหนูจ้ะ Channel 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 เฮ็ดกับเขาวอยู่ห้องครัวก็มีอารมณ์หิวข้าวด้วยค่ะนี่ไปกันนะคะคลิปนี้ก็ได้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย